สวัสดีค่ะครูติ๊กสร้างรวยค่ะ มาจากประเทศฮ่องกง ไปทำงานเก็บขยะล้างส้วม ก่อนอยู่เมืองไทยเป็นเถ้าแก่ขายข้าวสาร ขายของตลาดนัดเป็นเจ้าของร้านอาหาร เออ ชีวิตต่ำสุด สามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง แต่เรารู้ว่าศักยภาพในร่างกายของเรา ศักยภาพในตัวของเรายังมีไปได้อีก ไปต่อได้อีก ตามหาชีวิต ที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้น ด้วยการมองหาแล้วเราก็มองเห็น เห็นคลิปพระสังเรียกปลาครูสิตาเรียกเงิน กัลยาณมิตรที่ดีได้ส่งไปให้ดูที่ประเทศฮ่องกง แล้วในคลิปนั้นบอกให้ไปเรียนรู้มหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันไม่รีรอเลยค่ะ เรียนรู้เลยเข้าไป search หา เรียนรู้และลงมือทำออกมาไลฟ์สดทั้งๆที่ตัวเองยังไม่พร้อมไม่มีเวลาที่จะไลฟ์สดเลิกงานเอ่อเราก็ต้องทำเวลางานเราไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ แต่ในใจรู้ไหมเมื่อเรียนรู้แล้ว ไม่เคยขอโทษในร่างกายของตัวเอง เรารู้จักแต่ว่าการทำงานเพราะเราคือคนขยันเงินหาง่ายร่างกายเราสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงเมื่อได้เรียนรู้มหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วัน ยิ่งทำให้เรารู้ว่าเรามาถูกทางแล้วมากับแบรนด์ TSW แล้วอยู่อยู่วันหนึ่งครูศิริลักษณ์เลิศมงคลศิลป์โทรศัพท์เข้าไปหาน้ำตาไหลเลยพี่น้องอ่าตัดสินใจ ลงเรียนกับครูศิริลักษณ์แล้วปิด วี ไอ พี ที่ฮ่องกงโดยการเสกโดยที่ไม่ใช้เงินตัวเองสักบาทเดียวในการเสก วี ไอ พี ขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี และตัดสินใจเดินทางกลับมาประเทศไทยโดยที่ตัวเองไม่มีเงินติดตัวมา เรียนรู้ที่ตลาดเหนือมนุษย์ในและจังหวัดระยอง ลงมือทำแล้วได้ปิดซูเปอร์ วี ไอ พี สามคนได้กำไรหลักแสน จากการได้รับกำไรหลักแสนจากระบบ TSW เราเรียนรู้และลงมือทำและได้กินได้ใช้สินค้า อายุ ห้าสิบสี่ ปี สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองโดยที่ไม่พึ่งพาลูกหลานโดยที่ไม่พึ่งพาคนอื่นและเราสามารถทำได้อีกไปต่อได้อีกนี่คือสิ่งที่ยืนหยัดยืนยันอยู่ในแบรนด์ TSW เพราะเรารักและศรัทธาแบรนด์สินค้าไทยจะออกไปไกล ในระดับโลก เราขอ around the world ไปทั่วโลกกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ กับแบรนด์ TSW จนสิ้นลมหายใจ ปฏิญาณตัวเองไว้กับจิตข้างในของตัวเอง รักและซื่อสัตย์ต่อจิตของตัวเองค่ะ